สวัสดีครับไอซ์สวัสดีแฟนรายการ Business Line Life ด้วยนะครับเมื่อเช้าขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามีเวลาแค่นั้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มีเวลาพอสมควรเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงทีละเรื่องนะครับ
ค่ะ
เอาแรกก่อนเลยนะครับ
ค่ะพี่
สถานการณ์ปัจจุบัน ตัว Fund Flow นะครับเข้าในส่วนตัวพันธบัตรบ้านเราวันนี้นะครับเข้ามาเล็กๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เมื่อวาน Net Buy 323 ใช่ไหมวันนี้ก็ Net Buy 237 ล้านบาทนะ ก็เริ่มกลับมาซื้อบ้างนะครับเริ่มกลับมาซื้อบ้าง
ค่ะ
ส่วน earning ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไทยนะครับอันนี้ไล่เป็นรายตัวเลย เอาภาพรวมก่อนนะครับเราเห็นสัญญาณสินเชื่อบางตัวเร่งขึ้นบางตัวแผ่วลงแต่ overall แล้วเนี่ยสินเชื่อรวมของแบงก์พาณิชย์ชะลอลงนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ imply ภาพว่า
อืม
สินเชื่อมันเริ่ม โตช้าลงก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจโดยรวมมันเติบโตในระดับที่ต่ำนั่นแหละนะครับ
อืม
ภาพของตัว NPL เนี่ยนะครับต้องบอกว่า เป็นรายตัวเลยนะครับคนที่ NPL formation ดีขึ้นจะมีแบงก์กรุงเทพนะครับมีฐานไทยธนชาตนะครับ นอกนั้นเองส่วนใหญ่ก็ทรงหรือว่าแผ่วลงนะอย่าง SCB ก็แผ่วลงตามคาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ KBank เนี่ย แย่ลงแบบมีนัยยะนะครับ Asset Quality แย่ลงมากนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นอย่างที่เราเห็นกันก็
อืม
Tisco ใช่ไหม นะครับภาพของตัว Asset Quality ก็ดูเป็นแนวโน้มที่แย่ลงนะครับเทรนด์ของตัว
ค่ะ
Credit Cost ก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสรุป
อืม
overall เรียงมาเนี่ยใครงบออกมาดีสุด ฐานไทยธนชาติ <laughs> earning ออกมาดีสุดรอบนี้นะครับเห็นทั้งตัว
อืม ค่ะ
Trend ROE ที่ stable ระดับสูงต่อเนื่องนะครับเห็นตัว non interest income เร่งขึ้น ก็สะท้อนว่า
อืม
synergy ของเขาเนี่ยค่อยๆ unlock ออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น outlook ของตัวฐานธนชาตยังคงเป็นบวกนะครับตัวที่รองลงมาเป็น positive surprise ตลาดก็คือ SCB นะครับ SCB earning ถือว่า
ค่ะ
beat consensus beat ที่ทาง บทวิจัยของกรุงศรีพัฒนสินคาดการไว้ด้วยนะครับ อาจจะมีจุดอ่อนเล็กๆนิดนึงก็คือ NPL formation ในดีดขึ้นมาบ้าง แต่ว่าเป็นการดีดตาม guidance ก็คือเขาให้ภาพนี้ไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็ earning SCB ดีก็เห็นสัญญาณสินเชื่อ SME เริ่มเร่งขึ้น อันนี้เป็นจุดที่เป็น good sign นะว่าเฮ้ยเราคาดหวังว่าSME มันเริ่มกระเตื้องหน่อยนะครับก็อาจจะ trade off กับตัว ภาพของตัว NPL ที่อาจจะขยับมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่โดยภาพรวมภาพสินเชื่อก็โตเร่งกว่านะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นบวกนะครับแบงก์เทพจริงๆเนี่ย overall earning ไม่ได้น่าผิดหวังอะไรมากมาย เพราะว่า
อืม
การต่ำคาดของทั้งปีประมาณสัก 3%เนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องตัวค่าใช้จ่ายด้าน IT นะครับซึ่งภาพนี้เป็นภาพเดียวกับตัว
อืม
KBank ด้วย ก็สะท้อนว่า ภาพของตัวการปรับปรุงนะครับเทคโนโลยีของธนาคารไทยเนี่ยกำลังจะเร่งขึ้นระลอกใหม่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่า มันอาจจะลิงก์ถึงงานพวกที่ให้บริการด้าน consult พวก digital tech consult พวกนี้นะครับอาจจะมีโอกาสที่จะได้งานเร่งขึ้นในระยะถัดไปนะครับเพราะดูเหมือนว่าเทรนด์ของ BBL เนี่ยกำลังเร่งขึ้น ส่วนตัว KBank ก็ยังคงต้องพัฒนาด้านนี้แบบเร่งตัวต่อไป ก็เป็นจุดที่imply ถึงอุตสาหกรรมอื่นนะครับเป็นบทสรุปในภาพรวม กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย earning ออกมารวมๆก็คือเป็นกลางนะครับไม่ได้มีอะไรน่าผิดหวังนะครับ
ค่ะ
บางตัวดีบางตัวแย่ เวลาเห็นสถานการณ์แบบนี้มันมักจะเกิดในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจกำลังจะ ค่อยๆฟื้นตัวแต่ยังไม่กระจายไอ้พอนึกภาพออกใช่ไหมค่อยๆฟื้นตัวยังไม่ได้กระจายนะครับเพราะฉะนั้นแบงก์เองก็
อืม ค่ะค่ะ
ผมมองภาพเดิมไม่ใช่ sector ที่จะ outperform แต่เป็น sector ที่จะวิ่งตามเซ็ตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบงก์กลับเซ็ตก็กลับอะไรประมาณนั้นนะครับไปด้วยกันนะครับ ตัวเด่นสุดก็ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคงเกลี่ยไปที่ฐานไทยได้ชาติก่อนนะครับแล้วรองลงมาก็อาจจะเป็นพวกBBL
ค่ะ
หรือว่า SCB พวกนี้นะครับเป็นภาพหลักนะครับอันนี้ก็ลองจับตาดูกัน
ค่ะ
ส่วนตัว ภาคบ่ายเนี่ยนะครับจริงๆหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยนะครับผมไปดู ฝั่งพวก North Asia ขึ้นแรงมากนะครับ ตัวเอาเดลต้าไต้หวันแล้วกันเดลต้าไต้หวันเนี่ยขึ้นเกือบ 3% นะเดลต้าบ้านเราขึ้นน้อยมาก
โอ้
<laughs> นะครับเดลต้าบ้านเรา
เดลต้าเรากระจิตริดมากเลย
ขึ้นไม่ถึง 1% นะนี่ก็ซ้อนว่าภาพการลงทุนบ้านเราเองก็ ความเชื่อมั่นโดยรวมมันถือว่าต่ำจริงอะแต่ว่าหุ้นพวก North Asia วิ่งแรงมากนะครับหุ้น part ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มของตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยในช่วงภาคบ่ายเองแอบแข็งค่าขึ้นมาหน่อยๆด้วยนะครับเราแข็งค่าเนี่ยเป็นรองแค่ไต้หวันดอลลาร์เท่านั้นเองก็เป็นจุด imply ว่า
ค่ะ อืม
ค่าเงินบาทเอง อาจจะเริ่มจำกัดในเรื่องตัว downside แล้วแหละนะครับก็จะ matching กับภาพที่ไล่เรียงเมื่อเช้านี้ว่าระดับ bond yield สหรัฐเองเนี่ยอาจจะไปจากตรงนี้อาจได้ไม่มากแล้วนะครับที่แถวๆสัก 4.25 นะครับเพราะฉะนั้นตลาดเองก็แม้ตลาดอาจจะเริ่มเจอฐานเริ่มมีโอกาสกลับตัวโดยเฉพาะตัวฝั่งเอเชียนะครับเงินอาจจะเริ่มมีการสวิตช์กลับสัปดาห์หน้าเขาจะตามดูเรื่องตัว GDP ของสหรัฐนะครับวันที่ 25 นะครับนิดหนึ่ง GDP ที่ตลาดคาดการไว้ก็ อยู่ที่ระดับ 1.9% นะครับ GDP Q on Q annualize นะครับคาดการไว้ที่ 1.9 ต้องบอกว่าต่ำกว่า
ค่ะ
quarter 3นะครับที่ 4.9 ก็จริงๆในภาพรวมก็เราก็คิดกันอยู่แล้วแหละว่า GDP สหรัฐเองเนี่ยจะเป็นระดับขยายตัวแต่จะแผ่วลงว่าจุดที่ดีสุดของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วเป็นภาพเดิมครับผมพูดภาพนี้แล้วกัน ตลาดเองอ่ะมันอยู่ในโซนที่ถูกในเชิง value นะครับแล้วก็ downside risk ของตลาดมันก็เริ่ม limit ลงนะครับเพียงแต่ว่าหุ้นไทยเนี่ย ในช่วง quarter 4เนี่ย ด้วยความที่มันยังฟื้นไม่กระจายนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นบาง segment ดีบาง segment ที่อาจจะดูแย่นะครับมันจะไม่ได้ไปแบบทั้งกลุ่มพูดภาพนี้พอน่าจะนึกภาพออกเช่นค้าปลีกแล้วกันนะครับหลายๆตัวที่ earning น่าจะแย่เนี่ยก็น่าจะเป็นแย่ในขาปลายแล้วหลายตัว earning ดูดีขึ้นแล้วอย่างเช่นพวก CPALL CPAXT พวกนี้ก็น่าจะเริ่มเร่งขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าผมคิดว่าเซ็ตไทยก็ กรอบ 1,372 1,365 นะผมคิดว่าโซนเนี้ยอย่าไปกระแทก low เลยนะอย่าไป1555เอ้1355อย่าไปเลยนะครับ ส่วนกรอบด้านบนนะครับในสัปดาห์หน้าอยู่ที่ 1,400 นะครับก็ลุ้นกรอบนี้แล้วกันสำหรับสัปดาห์หน้าครับผม
ค่ะ โอ้โหเรากำลังลุ้นไป1,400ให้ได้เลยนะพี่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย
ครับ
เราวนเวียนกลับมา1,300อีกแล้วจิตใจมันห่อเหี่ยวเหลือเกิน
ครับ
อุตส่าห์หนีไปได้เมื่อตอนต้นปีแล้วอ่ะพี่เอสกลับมาอีกแล้วอ่ะเราก็เลยเซ็งแล้วอย่างนี้ในส่วนของทีเฟกล่ะคะพี่เอสว่าเราจะวางแผนยังไงดีว่าเอ้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยคนจะเปิด long หรือเปิด short ต้องระวังยังไงบ้างควรเปิดฝั่งไหนดีคะ
ครับที่ผมพูดเหมือนเมื่อเช้านะครับว่าคนเล่น long เองดู836ไว้นะถ้าหลุดเรา stop loss เลยนะครับแล้วก็ถ้าถือ
ค่ะ
long มันไม่หลุดเนี่ย ลุ้น834 851ก่อนนะครับเอากรอบสัก วันจันทร์วันอังคารหน้าประมาณนี้ก่อนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับถ้าคนเล่น short เองเนี่ยถ้าเบรก844 ขึ้นไปก็ต้อง stop loss นะครับ ถ้าไม่หลุดก็ถือได้นะครับ คือตอนนี้มันเล่นได้สองหน้าขึ้นอยู่ก็เล่นเล่นเล่นกลยุทธ์ในฝั่งไหน แต่ว่าให้มีการวาง position นะครับ แต่ว่าคือถ้าถามมุมมองผมอะดู earning bank แล้วนะครับ แล้วดูสัญญาณเช่นท่องเที่ยวนะครับแบบสัญญาณของตัวการบริโภคโดยรวมของพวกอุตสาหกรรมที่เป็น
ค่ะ
ผู้นำกลุ่ม ค้าปลีกฐานรากเนี่ยเอ้ยมันเริ่มมีสัญญาณกระเตื้องขึ้นอ่ะผมเลยมองแบบนี้ว่าเออ มันน่าจะใกล้ๆเห็นสัญญาณ recovery หรือเปล่านะครับจริงๆวันอังคารหน้าเนี่ยสำคัญมากนะใครเป็นลูกค้าของตัวกรุงศรีพัฒนสินตามตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติดีๆนะครับเรา
อืม
มอนิเตอร์ต่อเนื่องเลย ถ้าเป็นภาพที่เราคิดเร่งขึ้นมาอีก อันนี้จะทำให้ตัว ภาคบริการบ้านเราเนี่ยเร่งขึ้นนะสัปดาห์หน้าของไทยจริงๆไม่ได้มีอะไรนะตามตัวเลขส่งออกนะครับ ซึ่งน่าจะบวกแหละ แต่ว่าจะบวกมากพอในระดับที่ทำให้
ค่ะ
ดุลการค้าเราเป็นบวกด้วยไหมเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะว่า consensus เขาคาดการณ์ว่าเราจะ ขาดดุลการค้า เพราะว่านำเข้าจะเร่งตัวมากขึ้นนะครับ คือนำเข้าต้องเร่งอยู่แล้วเพราะตอนนี้เราระบาย inventory ออกไปหมดแล้ว ภาคการผลิตไทยเริ่มกลับมาผลิตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มันเป็น cycle นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้อง import พวก raw mat พวก
อืม
สินค้าตุนเข้ามา เพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ยส่งออกโตเนี่ยดีแหละนะครับนำเข้าโตด้วยหมายความว่าการผลิตในระยะถัดไปจะเริ่มเร่งขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า
อืม
มันจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะครับส่งออกดีกว่า 5.9 ไหม วันที่ 23 นะครับ เป็นต้นไปก็โฟกัสเรื่องนี้นะครับในสัปดาห์หน้าบ้านเราก็ประมาณนี้ครับ โดยภาพรวมแล้วก็
ค่ะ
<laughs> earning season แบงก์จบแล้วนะแบงก์แล้วไม่ผมสรุปเรื่องแบงก์ไปเรียบร้อยนะหลายคนก็น่าจะเห็นภาพนะครับ
<chuckles>
คำถามคือ
ค่ะ
แล้วงบนะครับ งบของพวกตัวอื่นในสัปดาห์หน้าเนี่ย มีตัวไหนอะไรไงบ้างนะครับก็
ทยอยกันมาค่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยไล่ไปตั้งแต่ วันที่ 19วัน 19วันนี้เนาะวันที่ 20นะครับ โอ้เดี๋ยวนะยังดิอันนี้มันเดือน โทษทีนะอันนี้มันเดือน
มกราค่ะ
มกราเนาะเดือนมกราสัปดาห์หน้าก็
ค่ะ
อ๋อจะมี SCGP นะครับแล้วก็มีปูนซีเมนต์ไทยปตสผ.นะครับในสัปดาห์หน้าก็ไล่เรียงกันนะครับประมาณสัก3ตัวหลักครับผม
อืม อ่าติดตามกันต่อนะสำหรับตัวกาดต่างๆที่ช่วงนี้แหละจนถึงกุมภาเนาะพี่เอสเนาะที่จะมีการประกาศงบกันออกมานั่นเองทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะมาค่ะสำหรับตัวหุ้นค่ะพี่เอสตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย
ครับ ครับ
ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีพี่เอสเมื่อเช้าบอกไว้ในตัว GPSC เนาะ MTC Mint CPO อืม
อืม ครับ ครับ ครับก็จริงๆ GPSC เนี่ยเร่งขึ้นภาคบ่ายค่าเงินเริ่มแข็งนะครับ แล้วก็ภาพของตัว
ค่ะ
Bond yield ก็เริ่มนิ่งๆขึ้นด้วยเป็นภาพบวกนะครับ จริงๆโรงไฟฟ้าปีนี้เป็นปีที่น่าสนใจนะ earning น่าจะโตนะครับในแง่ bottom line จริงๆนะครับแล้วก็เรื่องตัวการศึกษาเพิ่มเติมนะครับของแร่ลิเธียมเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับเพราะต้องบอกว่าถ้าปริมาณแร่สำรองเนี่ยโอ้โหดูเหมือนจะสูงกว่า อินเดียกับตัว จีนเท่าตัวนะครับ ถ้าระดับสูงขนาดนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับที่เราสูงเป็นอันดับ3ของโลกเลย
หลายเท่าค่ะ
ซึ่งถ้าเราพัฒนาด้านเชิงพาณิชย์ได้จริงๆเนี่ยจะเป็นภาพบวกเพราะฉะนั้นระยะนี้ก็คงต้อง process work on กันต่อนะครับซึ่งถ้าเอาไปตาม process แล้วกันถ้าเขาสำรวจแล้ว
อืม
โอเค process การยื่นขอ ประทานบัตรเหมืองนะครับก็อาจจะ take time ถึงปี 2026 operating ที่จะเกิดนะครับ operation ที่จะเกิดก็นู่นน่ะ 2028 <laughs> เป็นภาพระยะยาวมากแต่ว่ามันเป็นภาพที่ทำให้เห็นว่าถ้ามันทำได้จริงเนี่ยมันคือ
โอ้โห
new S curve ของบ้านเราครับ นะครับหมายความว่าอุตสาหกรรมของไทยมันมีอุตสาหกรรมใหม่ๆถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำด้านการผลิตนะครับหรือว่าเป็น
โอ้ย
ศูนย์การผลิตหลักของ EV car นะครับแบตเตอรี่ storage มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าผมยังมองเหมือนเดิมว่าเราคงต้องร่วมทุนกับต่างชาติเพราะว่ามันจะได้
ค่ะ
transfer เรื่องตัวเทคโนโลยีเข้ามาด้วยแล้วเราก็จะได้พัฒนายกระดับศักยภาพขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าอย่างปตท.อย่าง GPSC เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกจีนนะครับในเรื่องการ operating ร่วมกันก็มีความเป็นได้ครับเพราะฉะนั้นปตท.ก็จะได้บวกด้วยนะ GPSC ก็ได้บวกด้วย EA ซึ่งทำด้านนี้อยู่ก็จะได้บวกด้วยนะครับถ้าท้ายสุดเองเราสามารถเดินหน้าต่อยอดกันได้ก็ต้องตามดูกันครับถือว่าเป็น ข่าวที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ <laughs> ในวันที่เราไม่ได้คาดคิด
ใช่ตอนประกาศ
นะครับ
ใช่ตอนประกาศมานี่คือว้าวมากแล้วมีในปริมาณที่ค่อนข้างอลังการแต่ก็ต้องดูนะว่ามีคุณภาพแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปใช่ไหมคะพี่เอสว่าจะเขาจะไปในทิศทางไหนเนาะโอเค
ครับ ครับ ใช่ครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของการทำEIA EHIA อีกนะครับในการที่ต้องดูในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยไม่ใช่ว่าจะผลิตอะไรนู่นนี่แล้วมันสร้าง pollution อย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่นะครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวตามดูกันนะครับผม
โอ้ยแต่ถ้าว่า ค่ะภายใน4
ครับ
ปีข้างหน้ามันอาจจะเป็นช่วงที่แบบเราได้ new S curve อันใหม่อย่างที่พี่เอสบอกเนี่ยโอ้โห เป้าข้างบนเนี่ยเราหวังไว้สูงเลยนะอย่างนี้จบขาลงแล้ว4
<laughs>
ปีนี่คือจบรอบพอดีเลยนะพี่ถ้าเกิดตามแบบดูตาม cycle นะ
cycle ใช่ไหมตอนนี้ขอหาก้นก่อนนะ
โอ้
<laughs> ตอนนี้ทุกคนนี่หาก้นกันอยู่อย่างเดียวเลยว่าเซตไทยเนี่ยก้นหรือยังนะครับต้องตามดูกันเรื่อยๆครับเซตไทยมีอะไรให้ตื่นเต้น
ค่ะ
นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับไอซ์
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณกับพี่เอสสวัสดีค่ะ อ๋ออ่ะเราก็มีความหวังของเรานะในระยะ เราจะมี New S Curve นะคะจากตัวแร่ลิเธียมหรือเปล่าคุณสมบัติคุณภาพได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะได้ออกใบยังไงบ้างอย่างนี้ก็ต้องติดตามกันโดยดีนะเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับบ้านเรานั่นเองนะคะ